สวัสดีครับ
สายลาครับ
วันนี้เละล่ะจะมาผัดหมี่ ไม่มีอะไรจะกิน
ไปยังไม่ติดเลยครับ
หาเนวกินไม่ได้
ก่อไฟจะติดไหมแต่ก็เคยเรียนมาอยู่ลูกเสือ
ลูกลูกเสียมสองครึ่ง ไปดูจ่าดำ คนคัดเครื่อง
พ่อครัว
พ่อครัวครับพ่อครัว ไม่มีอะไรจะกินเพื่อนแล้วครับ พอกินแล้วไม่มีอะไรจะเหลือแล้วจะซื้อกินแล้ว ตอนนี้หาแต่มีตังค์จะซื้อหมี่ก็ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้อันนี้นี่ตำ หอมมาหอมมาจากญี่ปุ่นอันนี้หอมญี่ปุ่นครับ
ตัก
อะไรนอนก่อน
ดูแลครับเนี่ย
มันไปกี่หายแล้ว
สอง ต่อไปสาม
เอ๊ะ บอกบอกขอเที่ยงอะ
พี่ชอบกินน้ำส้มอ่ะ
ติดไหมเนี่ย
น้าก็ชอบ
ไม่ไม่ชอบกินอะไรหรอกชอบ
เอ๊ะทำไม
กระแทกอ่ะ
นู่นเลยวะ
น้ำส้มอ่ะ
เนี่ย
ไม่ได้แล้วติดเลย
ต่อไปผมจะกระแทกสุ่มนะครับ เฮ้ยตามสม
รับเทียน
เป็นไงมุมมุมมองที่สองก็มาครับผม
ปกติเขากินเหล้ากันเองปาร์ตี้น้ำเปล่า
ช้าช้า
กินเหล้าต้องแก้วเกี้ยง
ช้าอุ้ย
ครับผัดผัดหมี่เออเราไม่มีอะไรก็เนี่ยเอาไข่ไก่บ้านครับนี่ ไข่ไก่บ้านผัด เมนูสุดยอดเลยผัดไทยวะนี่ ผัดไทยเนี่ยเนี่ยโอ้หนูหนูมันขโมยกินไว้หรือเปล่านี่
ไข่เรายิง
ไข่เราเองครับผลิตเองเราไม่ซื้อใครครับ
พี่
มีสอง สี่ หก มีเก้าไข่ครับ
เอาใส่มาเลยดิพี่
ใส่หมดเลยครับ เราพัดเรากินเองเราผลิตเองไข่เราผลิตเอง เราไม่ต้องมารอใครเราผลิตเองเรา
กะลำกะลำ
กระแทกสุ่ม
อันบัวอยู่นู้น
ไข่ธรรมชาติครับ ไข่ไก่ชนครับมีโปรตีนสูง
<laughs> ของอร่อย
ไข่ไก่ชน
ไก่ชนด้วย ปลาร้าเหรอ
ถ้าฟาร์มใหญ่เขาจะขายฟองละ
มีปลาร้า
มีมีมี
ฟองละหมื่น
เอาปลาร้ามาละ
ฟองละห้าร้อย
ผมมาทอดกินเลยดีกว่า
แต่ฟาร์มเรา ลงมีอย่างเดียว
ทอดกินเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะ
ไม่ไข่เจียวก็ผัดหมี่
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาปลาร้า
ปลาร้าไหนเนี่ยเอามาหน่อย
ปลาร้ามาไปเจือ
เฮ้ยนายไปโชว์บ้านมาจิ๋วมาไป
ฟาร์มเรา เน้นผัดหมี่อย่างเดียวไข่ไก่
อ๋อลืมไปเลย
อ้าวนี่นี่ตัวนี่ตัวเก่งครับนี่
ทำไมแข็งจังเลย
แข็ง
เปียกลงมาโน่นนะ
ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเราขาวเราก็ไม่มีตังค์ซื้อเราก็ต้อง
ยุคนี้มันยุคประหยัด
ยุคประหยัด เขาบอก
ยุคลุงยุคลุง
อืม
ประยุทธ์จันทร์ประยุทธ์จันทร์อังคาร
เขาบอก เฮ้ย
มันอ่ะสองตัวนี่
ของเองจันทร์อังคารเออ
แล้ว
ยุคประยุทธ์เขาบอกไว้ครับ
โซโซกลัว
จันทร์อะไร
คน
ไอ้เนี่ยไปชูมามาเนี่ย
จันจันทร์อังคาร ฮะ
มีมีอะไรเรากินนั่นประยุทธ์บอก
คนที่ดูอย่าดูเฉยๆจะได้เป็นเอ่อกำลังใจให้เราต้องกดไลค์
อืม อืม นี่
แชร์กดอะไร
เออ
มีอะไรกดกดไปเถอะไม่ต้องไป
นี่นี่มันตาผม
จันทร์อังคารจันทร์อังคาร
เออตาผมประยุทธ์จันทร์อังคารเนี่ย
ประยุทธ์อะไรสุรยุทธ์ราคาหรือเปล่าพี่
อยู่ถือว่าคุณนะ
อันนี้เก็บแค่แม่เดียวครับนี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าสิบแม่
เออ
เอเอมาสองตัวเนี่ยโอ้ย
เนี่ยเราไอ้แดงๆมาหน่อย
กินว่าสองไข่ไม่ทันหรอกครับ
ไอ้ไหนเอาตอนมาเลย
นี่แหละ
นะ
รับนัว
รับนัว
แต่ก่อนเคยใช้แก๊ส ตั้งแต่เปิดประเทศมาก็ต้องใช้เตา
ยุคก่อน
จักจะเปิดไปทำไม
ตังซื้อฐานก็ไม่มีแล้วครับ ก็ไข่เคยซื้อไข่ฟองก็ตอนนี้ก็ไข่ไก่บ้านนะครับไก่ชนนี่มันต้องให้ออก
นี่
ขึ้นใจก็ขึ้น
หมูก็ขึ้นไก่ก็ขึ้นไข่ไก่ก็ขึ้น
ไก่ตัวที่เลี้ยงไว้ตีแสนนึงก็ต้องมาขาด
เออ แต่ว่าไอ้อย่างกับหมูแต่ก่อนซื้อเรื่องนี้หน่อยๆนะเดี๋ยวนี้มันก็เท่ากันเนื้อแล้วโอ้ยกินไม่ไหวชนไปยังขาเจ้าหมดไอ้ตัวละพันสองพันตัวละ
ปกติกินร้านปกติ
สี่พันห้าพันนี่ก็
กินที่ละหกตัว
ปกติไม่เคยกินปลาร้าทุกวันนี้ต้องหันมากินตัวแล้วจ้ะ
ก็ ต้องกินตัวเอ้าโอ้ยแต่ก่อน
เอาเลย
เค็มมากอ่ะ
ดูดแต่ก่อนดูดยาซองครับเดี๋ยวนี้มาโอ้ยจะ
เอาหวานมาหวานมาหวานมาน้ำตาลมา
มันเค็มมากเลยพี่เอก
มีอะไรยาซองไปไปโต๊ะไปซองทำไมไม่มัวสอง
มึงก็ใส่มากเลย
อ่าพี่เอกเป็นคนหนูใส่เองนะ
ร้อยดีเดี๋ยวนี้ก็นี่ยาเสียนนี่ละนี่ ยาซองกระโดดกองทิพย์แต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มาโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เค็มหรอ แต่เรื่องอย่างอื่นพอดีแล้ว
ไข่ไก่ชน
นี่นี่
เอ๊ะ เดี๋ยวนี่ใส่ เออนี่เจ๊ไก่ไข่ชวน
เอ้า ตังของไปเอง
เฮ้ยพี่เอกพี่ไม่ได้ไปเอามะละกอ
ของไข่
ไงครับ
ร้อน ใครไงชื่ออะไร
วันนี้แหละชื่อของหมาไหมอ่ะ
เออกินนี่เลยไอ้ตาเนาะ
เลยจะไป
ไอ้ชนเรา
ก็
อย่างนี้
ก็ใช้
หนาบ้านยายมนน่ะ
อืม
อืม
ไม่ใช้ไหม
ไม่ถึงไม่
ยายมนที่อยู่เขาเราอะ
ไปไฟ เอากระตังเลย
อืม
คนละร้อยก็เหี่ยวใช้
อืม
มึงถามพี่เอก
ไข่ไก่ชนก็อร่อยกันนะ
ให้ไหม
ตาเรื่องยาวยาว
เนี่ย เลี้ยงเลี้ยงไว้สองตัว ลุงบอก
<laughs>
อะไร
ชูเล่ชูเล่เหรอ
เอาน้องอ๋ออันนี้นะ กินเลยเราน่ะไม่ยากหรอก เองจิ้มแก้มบ้าง
อืม
ยังไงพี่
ไงบ้าง
แซ่บอีหลี
ยังไม่ชิมนี้
เดี๋ยวไปเล่าใครดู
ทำไม ร้อนเนี่ย
วันนี้
เชฟใหญ่ของเละละ
นี่ไข่ปลาซ็อกเกอร์
ฮัลโหล
ไม่รู้นะ เป่าจักหน่อยเด้อพี่เดี๋ยวลิ้นจะพอง
เอาเอาจะขับก่อนเด้อครับเด้อ
นะ
เดี๋ยวทำท่าเป่าสักหน่อยก่อน
ขออนุญาตหูบ ขออนุญาตหูบ ขออนุญาตหูบ
อืม
เออตะกล้องโต๊ดหรือไงวะ
โอ้สุดยอดเลย
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ ก็ กินกันอิ่มหมดแล้ว
อืมผมเฮ็ดเป็นไก่น่ะ
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe มีอะไรก็กดไปหมดเลยมันมาทำมันขึ้นหน้าจอน่ะ อืม แล้วหมูหนังหมูหนังไก่อย่าลืมลงด้วยเด้อนี่ก็ขอจบแค่นี้แหละครับ ไป